สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับน้องบัวหองเชียงตุงอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องบัวหองจะพาพี่ๆ FC ไปไหนดีนะ ไปตงสีนะคะ บ้านใครเนาะ มีใครรู้จักบ้างไหม <laughs> ค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็ไปซื้อของตามเคยนะคะ ไปซื้อที่ตลาดมานะคะ ตอนนี้ก็ประมาณ 10 โมงนะคะ 10 โมง เกือบจะ 11 โมงนะคะ น้องได้นัดพี่ทิพย์เอาไว้ประมาณ 11 โมงแล้วก็ 12 นะคะ สองเวลานี้ไม่รู้จะไปถึงวันตอนไหนนะคะ ค่ะ ก็ตอนนี้ก็กำลังจะออกไปนะคะ เมื่อวานได้นัดพี่ทิพย์ไว้ว่าจะไปหาที่บ้านนะคะ แต่ไม่ได้บอกว่าน้องจะซื้ออะไรไปทำนะคะ ก็เมื่อกี้ตอนเช้าน้องตื่นมาแล้วคิดได้กลัวพี่ทิพย์ทำอะไรรอนะคะ เดี๋ยววันนี้น้องจะซื้ออะไรไปนะคะ ก็เลยทักไปบอกพี่ทิพย์ว่าน้องจะซื้อของไปทำกินที่บ้านนะคะ วันนี้ก็เลยถือโอกาสไปขอบคุณพี่ทิพย์ด้วยนะคะ แล้วก็ปรึกษาอะไรต่างๆนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็กำลังจะออกไปหาพี่ทิพย์นะคะ เดี๋ยวเราไปดูบ้านตงสีพร้อมๆกันเลยนะคะ น้องก็ไม่เคยไปเห็นสักทีเลยนะคะ มาเลยค่ะ มาเลยค่ะ เตรียมตัวไปเลยนะคะ ตอนนี้ก็กำลังเอาของจะไปทำกินกันที่นั่นนะคะ ไปกับพี่สาวนะคะ มาไปกันเลยค่ะ พี่สาวคนโตนะคะ ตอนนี้นะคะก็กำลังจะไปถึงหน้าด่านอีกแล้วนะคะ ถ้าเราเข้าไปทางด่านก็จะไปทางบ้านพี่แป้งเนาะ เราต้องเลี้ยวมาทางนี้นะคะ น้องผ่องจะพาไปตงสีนะคะ ทางนี้จะไปทางตงสีนะคะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ อันนี้คือหมู่บ้านยางลอนะคะ หมู่บ้านยางลอเนาะ เดี๋ยวเราก็ผ่านไปหลายบ้านอยู่นะคะ ไม่ค่อยแน่ใจนะคะ ไม่เคยรู้จักบ้านตงสีนะคะ เดี๋ยวถ้าใกล้จะไปถึงจะโทรหาพี่เขาอีกทีนะคะ ตอนนี้ก็มาแค่สองคนนะคะ มากับพี่สาวนะคะ น้องๆ ไม่มานะคะวันนี้ ทางโค้ง ตอนนี้นะคะก็มาถึงที่ไหนแล้วอะ ไม่รู้จักชื่อเหมือนกันนะคะนี่ เห็นแม่บอกว่าให้ตรงไปนะคะ น้องก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ถ้าไปทางนี้ก็จะไปทางน้ำปุ้งนะคะ ก็ตรงไปก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยโทร แม่บอกว่าให้ตรงๆ ไปเลย ไม่ต้องเลี้ยวทางไหนนะคะ ข้าวกำลังออกรวงเลยเนาะ ตอนนี้นะคะก็มาถึงบ้านตงซีนะคะ เดี๋ยวน้องหองจะโทรหาพี่ทิพย์ก่อนนะคะ เนี่ยกำลังจะเข้าหมู่บ้านนะคะ ไม่รู้ว่าบ้านเขาอยู่ตรงไหนนะคะ บ้านพี่เขานะคะ ตอนนี้นะคะก็มาถึงบ้านพี่ทิพย์แล้วนะคะ ถึงแล้ว ถึงแล้ว <laughs> สวัสดีค่ะพี่ทิพย์
ค่ะ
<laughs> รอนานไหมวันนี้
ไม่นาน เพิ่งทำงานเสร็จอะ
อ๋อค่ะ
บ้านจะรกๆ หน่อยนะ
โอ้ย บ้านน้องรกกว่า
คนเยอะจ้า
<laughs> ถึงแล้วนะคะ
วันนี้จะทำอะไรกินนะ
อะไรนะ ข้าวตับปลา
ข้าวตับปลา โอเค
ค่ะ โอ้ โอ้ แม่ กล้อง <laughs> ถึงแล้วนะคะ
ไม่ได้จัดอะไรไปนะ ไม่ได้จัดอะไร
ค่ะ
มาเข้าครัวเลยค่ะ
เข้าครัวเลย สวัสดีค่ะพ่อ พ่อใช่ไหมคะ
พ่อ เออ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ มานั่งก่อน นั่งก่อน
ค่ะ
มาจากแดนไกลเหนื่อยๆ ก็ต้องนั่งก่อน
<laughs> เอาหมดออก เอาหมวกออกก่อน เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
จ้ะ ตามสบายเลย
ค่ะ เอาหมวกหัวออก แจ๊กเขากันอ่ะ เอากำ เอาตำไอ้นี่กำ
ซื้อมาส่งเมื่อแล้วเหรอ
อันนี้มาฝาก
โอ้ยไม่ต้องซื้อมาฝากก็ได้
ฝาก
<laughs> มา
วันนี้ไปกาด
กินด้วยกัน
ผลไม้นะคะ
กินด้วยกัน เดี๋ยวเอาน้ำมาก่อน
อ๋อ
เอาน้ำร้อนต้องกินน้ำเย็น ก็ คนนั่งกระทายก็ไล่เหรอ
คนตั้งกับไทย
เตียนกุ้ง
มารู้จัก
คนมองอ่ะเตียนกุ้งอันตั้ง หล่องฟางหูจักหล่องฟางเนี่ย
หนองฟาง
อ่า
แค่หายเดี๋ยวตั้งนี้เลยค่ะ โอ้ยเลย
อันมีสามแยกนั่นนะ
สามนี่
แล้วเขามาซื่อๆไง
อ๋อ
เออกงตั้งนั้นมาก็อันตั้งมันสันติเดียนน่ะ
อันเตียนตังวันแป้นน่ะนะ
มันจะอันนั้นเป็นวันแฟนจะ
อ๋อ
ล่องฟางนะ
อ๋อ
เตียน
ตั้งยางปูแล้วนะนี่ล่ะ
พวกเขามาตั้งอันย่างล้อเหรอแล้วก็เปิ้นมาทางอินก็มันที่
อ๋อ
ที่มีคนตั้งเพเขานะ
มี ตั้งย่างปูนั่นน่ะเออนั่นน่ะ
เขาจำป้าย
โอ้เลย
เออแต่ป้าย่างปูนั่นน่ะเออก็มาทางนั้นซื่อๆนั่นก็อันตั้งบ้านปีเขาก็มีป้ายไว้อยู่
ไว้ เออ อ๋อ
พอดีเขามาแทะตั้งมาซ้ำตามเดียนนึง
อ๋อ
อ๋อ ก็ไม่กล่าวว่าเมื่อซื้อๆเตี้ยเมื่อป่วยตั้งไหนก็มาซื้อ
มาตามรอยแม่บอก
ๆเพเขาตั้งอัน
ตั้งมันเปียนน่ะเอาไปดูเอาไป
ตั้งเปียง
ตีอันนี้ขึ้นดอยมากนะ
อ๋อที่ขึ้นดอยอันเตียนนั่นน่ะนะ
เออนั่นดูเออเฮกับวันแปลงมันเป้านั่นนี่
อ๋อ
ที่กำลังนั่น
อันที่กวนดอยมาเลยคนตั้งเพเขาบ่ตั้งไปโดมตั้งไหน
ฮะ ตั้งเดียวกันอะตั้งเออ
ตั้งเดียวกันนะ
ลอยลง
ดอยโดมเนี่ย
ลอยลง
อ๋อ
โอ้ยของเรือสินะแสบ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  มันแสบตา
โฆษณาเขาดังจังจะดีว่อง
โอ้ยโฆษณาเข้าใจดีหน่อยอ่ะ
วันนั่นแหละเดี๋ยวก็ถึงวันของเขาอ่ะ
แต่อ่ะอันน่ะติเต้มันก็ผ่านมาได้ว่าเขาไม่แฮกมันเดี๋ยวมันเข้าเลยเนาะ
คือเข้ากายเฮ็ดมันอุ้มตัวลง
เออ ตัวนี้ก็ตัวอยู่เฉยๆมันหมอแฮกมันเนี่ย
มันหัว แกหังมันดีของก้อยเนี่ย
ทางเดินทางก็เสียเขาหมอแฮกมันก็ปล่อยนั่นนั่นอีกอ่ะ
อ๋อ
ก็ว่าที่มาที่นี่นั่นน่ะ
อ๋อ ทำนี่นะ
เออเฮ็ดเฮ็ดก็ได้
อาจใช้ฟรีได้
มันห้องว่าไส้สาคูสาคูใช่ไหม
อันนี้เราจะทำไส้สาคูนะคะ
ค่ะ
นี่เยอะมากสาคูเราคงจะแบบข้างในมันจะแน่นมากเลยนะ
ค่ะ
ทุกครั้งนี่สาคูเยอะกว่าไส้เอาวันนี้นี่จัดเต็มเอาไส้เยอะกว่าสาคูเลยนะ เดี๋ยวเราแป๊บนึงเราจะปั้นสาคูด้วยกันเนาะ
ค่ะ ฝีมือสาวสาวที่ไหนเอ่ย
สาวต้งสี่ค่ะ
สาวตรงสี สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรนะคะ
ชื่อไอคำค่ะ
เอ้ยคำ
น้องเอกคำนะ
ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ
เช่นกันนะจ๊ะ
ค่ะ
มาบ่อยๆก็ดี
ค่ะ
ให้มันน้ำมันนี่
จะแม่นแม่นเด็ดมากก็ซาไว้
นิดนึง
วันนี้นะคะเราก็มาบุกโคพี่ทิพย์ถึงที่เลยนะคะวันนี้
จ้า
มีสาวๆเยอะมากวันนี้
<laughs> สาวๆเยอะมาก4 คนเลย
ใช่
วันนี้เราทำสาคูกินกันนะคะ สาคูนี้ก็ไม่ใช่น้องทิพย์เตรียมนะคะ
สาคู
น้องโบหองเตรียมมาหมดเลยนะคะ <laughs> ว่าจะทำข้าวซอยน้อยนะคะ
ใช่ แต่โทรมาบอกว่าอย่าทำอะไรเลย
อย่าทำเลย
<laughs> เดี๋ยวจะมาทำ เดี๋ยวจะเอามาทำใช่ไหม
เดี๋ยวจะเอามาทำ
ค่ะ
พี่ทิพย์ก็เลยไม่ได้เตรียมอะไรไว้เลย วันนี้ทำไมต้องใส่ถุงมือเราต้องปั้นแบบนี้ใช่ไหม เพราะว่ามันเละเกินไป
ลืมใส่นั่น ตื่นเต้นตื่นเต้นลืมใส่
<laughs> ตื่นเต้นอะไร มันเละเกินไปนะคะเราก็เลยแบบต้อง
ลืมใส่สาคู
ลืมใส่สาคู
ปั้นแบบนี้นะคะ เละๆแบบนี้มันจะนุ่มมากเลยนะ ถ้าเราทำ ถ้ามันปั้นได้นะ
ค่ะ
มันจะยิ่งอร่อยมากนะคะ สาคูไส้หมูนะคะ
ไส้ไก่
ไส้ไก่เหรอ อ่ะไส้ไก่จ้ะ
ใส่ไก่
ถ้าเป็นเมืองไทยนี่ส่วนมากเขาจะทำสาคูไส้ถั่วลิสง ไส้หวานแบบเนี้ย
อ๋อ
ส่วนมากเขาจะเป็นแบบนี้
เขาเกิดกินมานั่นเนาะ
ใส่หวานๆหน่อย แต่ว่าสำหรับเรานี่ไม่ใช้ถั่วลิสงแล้วก็ น้ำตาลอะไรเลยอ่ะ ใส่แบบธรรมดานี่ เราปั้นลูกใหญ่เลยเนาะ
โอ้โห
กะว่าให้2ลูกให้อิ่มเลยใช่ไหม
อีกแล้ว
ได้ใช่ไหม
แล้ว
ไส้มันยังมีอยู่นะ ใส่เยอะๆเลยไส้
มีเยอะมาก อันนี้ใหญ่เดี๋ยวนี้
อืม
อ๋ออินกันตอกไป
ใส่แบบข้างนอกบางๆ ข้างในใส่เยอะๆแบบนี้ดิ
กินแต่ไส้ไม่
กินแต่ไส้นี้
มันเละมันไม่ได้
อันนี้ใครทำเนี่ย
หน้าตา
<laughs> ใครทำนี่
ใหญ่ๆ
อ้าปากเลยนะเนี่ย
ใคร
ป้าข้างบ้านจ้า
อ๋อ ความสวยไม่ต้องเอากินได้ก็พอแล้วเนี่ย
นั่นแหละ <laughs> เอาคนมันสวยก็พอเนาะ
ใช่ ดูคนก็พออย่าดูสาคู
<laughs> เอาไปต้มได้แหละ
ใหญ่มาก
เอาเสียงแค่มือหมอก
มาฉันเอาไปต้ม
อีกแล้ว อีกแล้ว อีกแล้ว
ปลาน้ำมัน
ปลาน้ำมันอะไร
เดี๋ยวอันนี้วางก่อน
ใหญ่มาก
ลืมใส่สาคู
ใช่ลืมตลอดเลย
กะจะกินไส้อย่างเดียว
เห็นแต่ไส้มันอยากกินไส้อยู่นะ สาคูจนใส่ประจำเลยเนี่ย
นี่ตอนนี้เราใส่ สาคู นึ่งสาคูไว้แล้วนะ
เมื่อกี้ลูกใหญ่มาก ทำเล็กๆก่อน เดี๋ยวอายเขา นี่
ลืมทางลืมทาง
ยังเด็กลืมยังเด็ก
สามปอ
มันได้ถึง10บอกกับเพื่อนเหรอ
มันยากเหรอ
คิดลืมคิดลืม
ใจลอยใจลอยใจไม่อยู่กับตัวแล้วเนี่ย
นั่นน่ะสิเป็นอะไรเนี่ยวันนี้
ใจลอยไปไหน รีบไปไหน
ไม่ได้ไปไหน
ไส้มันหนักล้านเลยมันต้องตักใส่อยู่ในเดียว
ใส่อยู่ตั้งนาน
ให้หมอปากก้ามขึ้น
หมอ
หมออยู่แต่ว่า
เต้
สำเนียงอะไร
ฟังบอกแต่
ง่ายๆดิเออ ง่ายๆดิเออว่ะ
มันไตมันเป็นเหรอ
เหมือนเท่าสังติอูเหมือนกั้มมันติดติดเหมือนกันไหน
ก็อยากเยอะ
เออ
ยาก
เมืองเหนืออย่างเงี้ย อ๋อ
เสียงงานฝนตกอ่ะ
เออมัน
ละ
อยู่คนต๊อก
สู่คู่มาแล้ว
เสร็จแล้วหนึ่งอันนะคะ
ไข่โคไข่โค
หนึ่งอันก็น้อยไปหลายอันหนึ่งอันหนึ่ง
สื่อตามไปดู
เออ เป็นหมูอ่ะก็ไม่
ลืมเสื้อลืมเสื้อ ฝนตกนะคะตอนนี้เดี๋ยวไปเก็บเสื้อก่อนเอาไว้ที่มอไซค์ อ๋อ หมาโลกจะมีกันหรอ
มา
โลก
มาหมอเอา
อ๋อ
อยากการีปันป่านะหายก็เดียว
เดี๋ยวเหรอ
แม่ใส่แล้วก่อน
เอา
ใส่แค่
แม่แม่
มันทางป่านี่เนาะ
ไม่ใหญ่
เก็บไม่ยากอ่ะ
เดี๋ยวอ่ะแกน้องกันเอ๊ะถึงว่า
ตากที่ไหนแกมาไหน
เออ มากินกันแล้ว
ตอนนี้ฝนตกนะคะ ตอนนี้ เมื่อมาแดดร้อนมากเนาะ มันร้อนผิดปกติก็เลย มันน่าจะตกตอนนี้แหละ <laughs> เดี๋ยวเราไปกินสาคู ไม่ใช่ เดี๋ยวเราไปกินผลไม้รอระหว่างสาคูเสร็จนะคะ สาคูสุกนะคะ แดด ฝนตก ฝนตก นี่นะคะ แล้วก็มากินอะไรอะ ข้าวฟืน แล้วก็ผลไม้นิดนึงนะคะ <laughs> ตอนนี้นะคะ ก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นไส้เยอะมาก นิ่มมากเลยนะคะนี่ <laughs>
สุกแล้วจ้า โอเคนะคะ ตอนนี้สาคูเราก็สุกแล้วนะคะ พี่ๆ ทุกคนดู โอ้โห น่ากินมาก ไส้มันแน่นมากเลยนะ
เย็นมาก
แล้วก็นุ่มมากเลยนะ แม่นแล้วที่เราทำแบบเนี้ย จะได้กินแบบของนุ่มๆ อร่อยๆ นะคะ
จนสามเดียวอะ
จนสักสอง
จนสัก
อยู่จีนอ่ะโยน จีนอ่ะ จีนอ่ะ
เหนียวมาก
เหนียวมากใช่ไหม
ใช่
มีกระยาวอะ
ตัดอี
อันนี้โบหองจะตัดไปให้พ่อก่อนนะคะ
ค่ะ เอาพวก
อ๋อ อยากกินสาคูพอดีเลยเนี่ย บัวหองก็มา ว่าคิดว่าอยากจะไปกินสาคู อยากจะทำสาคูกินอยู่แล้วเนี่ย เดี๋ยวไม่มีเวลา ช่วงนี้ก็ออกเดินทางถ่ายคลิปบ่อย
มือปุกที่มันได้ต่อ
เมื่อเตียนนั่นน่ะ อย่างก็มกแก้วแทง
เอามกแก้ว
มกแก้วหน้าแทง
อ๋อ
น้อง น้องก็เนี่ยนะ
เขาได้มาเนี่ย
มา น้อง อันน้องของมกแก้วนั่นนะ ที่เมื่อถ่ายน้องของมกแก้ว
อ๋อ
พอแล้วกา พอแล้ว เยอะเกินไปแล้ว คนเดียวเอง
เอาแต่อัน
พอแล้ว อู้
เดี๋ยวไปกินต๊อกเปาะเลย
<laughs>
ตัดใหม่
เยอะละ เยอะละ พอละ
เหนียวมาก
เหนียวมากแบบนี้แหละชอบ
กินง่ายเนาะ
กินง่าย นุ่มดี
ใช่
นะเลย
พิมพ์ลายน้องแมวนั่นนะ
เออถูก หน่อย
นี่ เดี๋ยวน้องทิพย์จะเอาจานนี้ไปให้พ่อเขานะ
พักรอพัก ค่ะ
เดี๋ยวผักเอาผักเลยไหม
เชิญนั่งนะ
อ๋อผักใส่ด้วย
ผัก
ใส่ข้างในแบบ
ใส่ข้างบนไปเลยนะ
ใส่ข้างบนไปเลย นี่นะคะ
มายัง ปล่อยแล้ว
เออ
เดี๋ยว
พริกน้อยไม่พริกน้อยก็มี
สะบัด
พี่เขียวมีอ่ะดีแล้วเดี๋ยวไม่ตอน
หาความ มีตัวเนี่ย
มีแต่ผักเลย
อ๋อ
ไปเอาไหมอ่ะเอามอไซค์ไปเอาเลย
ไม่เอาอ่ะ
นี่เดี๋ยวเราเอาสาคูไปให้พ่อนะคะ
สีเขียวแก้ว
วันนี้น้องบัวหองอุตส่าห์ทำให้กินนะคะ แล้วก็สะอาดซื้อมาจากในเวียงด้วยนะคะ พี่ทุกคน น้องก็แบบ ดีใจเนาะที่แบบทุกครั้งที่แบบเรามาหากันนะคะ นี่จะให้พ่อก่อน นี่ ถ่ายเยอะไม่ได้ เพราะว่ามันมีหลานอยู่นะคะ ทุกคน นี่วันนี้ก็ถือกล้องเลยนะคะ เดี๋ยวจะมา ให้ดูสวนนิดนึงนะคะ สวนวันนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะ ข้างในเนี่ย นู่นสวนก็ไม่มีอะไร มีแต่ทุเรียน แล้วก็มีของแบบนิดๆหน่อยๆเอง
ทุเรียน นี่คือเผือกใช่ไหมต้นเนี่ย
เผือกนี่เผือก จาก
นี่ก็
ไม่มีสวนเยอะๆ เหมือนน้องแป้ง
ค่ะ
<laughs> น้องแป้งมีสวนเยอะมาก ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ตอนนี้นะคะน้องก็กำลังจะไป วัดตัวพี่ทิพย์นะคะ ว่าจะเย็บชุดให้พี่ทิพย์หนึ่งชุดนะคะ นี่นะคะเราก็
ไหนยิ่งเลย
กินกำลังจะเสร็จแล้วนะคะ
นั่งไหนอ๋อนั่งเสือเตียวอ๋อ
ถึงที่ว่าสัก <laughs> ค่ะพี่ทิพย์ วันนี้ น้องจะมาตัดชุดให้พี่ทิพย์หนึ่งชุด
เอาชุดอะไรอ่ะ
ก็ชุดอะชุดเสื้อผ้านี่แหละ
จริงเหรอ
ใช่ พี่ทิพย์ไม่รู้ตัวตกใจ
เฮ้ย ตกใจดิเอ้ยเซอร์ไพรส์มากเลยเนี่ย จะมาตัดเชือกให้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอาที่วัดที่อะไรมาหรือยัง
เอามาแล้วเตรียมมาเรียบร้อยค่ะ
ว้าว ตบมือให้ตบมือให้
คือแบบพี่ทิพย์ตกใจ เงียบไปเลยเนาะเมื่อกี้
<laughs> ใช่ก็ตัดชุดอะไรนี่
ก็จะมาขอบคุณพี่ทิพย์ค่ะ ที่ไปโปรโมทช่องให้น้อง แล้วก็ถือโอกาสมาตัดชุดให้พี่ทิพย์หนึ่งชุดนะคะ
โอ้ยทำไมไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้เหมือนแบบถ้าพี่ไปโปรโมทให้แบบนี้เหมือนเราก็เป็นเพื่อนกันนั่นแหละเราก็จะได้ติดต่อกันจะมีเพื่อนเยอะขึ้นมาเรื่อยๆไง
ค่ะ
พี่แค่แบบอยากช่วยเหลือไม่อยากแบบมีแบบ
ค่ะ ค่ะ
สิ่งของตอบแทนอะไรเลยแต่ก็ดีนะ
แต่ก็ <laughs> แต่ก็อยากจะให้ค่ะเป็นน้ำใจ
<laughs> ดีใจมากอ่ะ
นิดๆน้อยๆนะคะ
จ้าม พูดยังไงดีอะเนี่ย
<laughs>
<laughs>
เป็นยังไง
ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่แฟนคลับน้องทิพย์ที่คอยไปติดตามน้องโบหองนะคะ ที่แบบช่วยให้น้องอ่ะ ตอนนี้ผ่านทุกอย่างแล้วนะคะแค่รอเอเซนต์รหัสพินนะคะ
ผ่านหมดแล้วค่ะ ค่ะ
อย่างเดียวก็ได้เงินแล้วนะคะ ขอบคุณมากเลยเนี่ย
<laughs>
น้องเขาจะตัดชุดให้น้องทิพย์แล้วนะ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันว่าชุดจะสวยขนาดไหน
ค่ะ เดี๋ยวเราไปวัดตัวกันนะคะ
<laughs> จ้ะไปจ้ะ
<laughs>
แล้ว
พี่ตามเนี่ยมันต้องมันมีติดตามมา
มาปีเตรียมอะไรแล้วเคยกันหรอ
อ่ะ
คุณแต่
ไม่ได้
มีมูจ้าเลย
โอเค ไปได้ปะ
ไหนอ่ะ อันนี้เป็นยังเอว
อันนี้เป็นบัตรอะไรกันเห็นได้มันเขียวเขียวเขา
ไปกินอิ่มน้ำไหนไหน
ก็แล้วก็เอา มีอันบัตรอยู่มั้ยจ้าเดี๋ยวก็ บัตรไปทางไหนเอวไปกัน
ไปเป็นยัง
โอ้อันเขาไปไหน
พอ <laughs> ตอนนี้นะคะ น้องก็จะมาขั้นตอนที่แรกที่จะเย็บผ้าก็ต้องแบบวัดตัวก่อนนะ
ใช่ ค่ะ
ถือโอกาสมาวัดตัวถึงที่บ้านเลยนะ
โอ้ยมาถึงบ้านเลยวันนี้
เอาตรงไหน
เนี่ยนะ เอานะ
ยาวนะ
เอาค่ะ แล้วครับ
สาว
ที่สองหมอก แอน
แอง
28.5
ปดแอล ฮะ
28.5อ่ะ
ปดแอลอ่ะ
แอนเลยแอนนี่กันอันนี้อุแคทแต่อุแคทที่
อ๋อ แองเนี้ย เกิดก็
28.5
เอาแปดตัวนอ
28
จุดห้า
ตกใจอะ
ตกใจมันนั้น 27 เกี่ยว
ตกใจตัวเก่า
มันนั้น 27
ยินเลยยินเลย
อันนี้เป็น
ล็อกอกอกล็อก
อกลอกอกลอก
ล็อกหลอก อกหลอก
อกหลอตั้งไหน
87 อกหลอก 87
เอาไหนก็ได้ 87
มีผู้ช่วย
ผู้ช่วย
โอ้ว่าเนาะ
ผมอ่ะ เอาแล้วนะ
37
หัวหมา37มา
อ๋อ จำดีๆนะกำลังเต้
ลองเต้
ลองเต้ไปอ่ะ มาล้างเอามือลองค่ะ
มาละ มาปิดเลย <laughs>
ค่ะอะไรดี
ค่ะวันนี้ก็คือน้องโบหองมาหาพี่ทิพย์นะคะก็ได้มาทำของกินให้พี่ทิพย์กินอีกแล้วอีกอย่างหนึ่งก็มาทำอะไรนะ
ค่ะ
วัดตัวที่เพื่อที่จะไปทำเสื้อเป็นชุดแบบนี้นะ ให้เราอีกนะคะ คือแบบตื่นเต้นดีใจมาก แค่แบบเราแค่แบบ ไม่ได้คิดอะไรเลยนะ แค่แบบอยากจะไปช่วยน้อง น้องมีความฝันอยากจะทำ YouTube แค่นี้เองอะ โอ้ย ความตอบแทนมันมาเยอะมาก จริงๆ
ตอบแทนนิดๆหน่อยๆค่ะ ไม่เยอะมากเท่าไหร่นะคะ
จ้า เอาเลย ปิดคลิปของตัวเองเลย
พี่ทิพย์ปิดได้เลย
จ้า ได้จ้า ก็ทุกคนนะคะ ก็อย่าลืมมากดไลค์ กดแชร์ของน้องบัวหองเยอะๆนะคะ น้องเป็นคนแบบน่ารักมากนะคะ แบบถ้าแบบเราช่วยแค่นิดหน่อยเอง ไม่แบบเยอะแยะอะไรนะ แค่แบบแค่นี้เองนะ ก็แบบเห็นคุณค่าเรามากเลยนะคะ <laughs> ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะคะ ฝากติดตามเยอะๆนะคะ จะได้มีกำลังใจสู้ต่อไป ทำคลิปต่อไปนะคะ ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ